ไม่ว่าชาว Abdulthaitube จะเรียกภูมิประเทศที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมานี้ว่าหุบเขาหรือช่องเขาก็ล้วนเกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำ ลำธาร ธารน้ำแข็งหรือลม จนเกิดเป็นหน้าผาที่ลึกลาดชัน อาจจะคับแคบหรือกว้างใหญ่ มีแม่น้ำคั่นกลาง แต่ทิวทัศน์เหล่านี้ก็ดูสวยงาม สร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็น จนพากันสรรหากิจกรรมเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ และให้ได้สัมผัสใกล้ชิดธรรมชาติกันมากขึ้น ทั้งการปีนเขา เดินไต่เขา หรือล่องแพที่ล้วนเหมาะกับผู้ที่รักการผจญภัยและถ่ายภาพ คลิปนี้ Abdulthaitube รวบรวมเอา สิบ หุบเขาที่ลึกที่สุดในโลกมาฝากกัน รับรองว่าธรรมชาตินั้นงดงามจนอาจจะลืมหายใจกันเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งทางเลือกที่แมทช์กับกิจวัตรการบำรุงสมองของผมที่เพิ่มจากโอเมก้า ทรี คือ KLARITY Japan Ginkgo Biloba สารสกัดใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่น สร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพสมองที่ดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยพร้อมกันกับผม ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity dot asia slash abdulyoutube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ อันดับที่สิบ ทารา ริเวอร์ แคนย่อน ประเทศมอนเตเนโกร เป็นหุบเขาที่ใหญ่และลึกที่สุดในยุโรปที่ระดับความลึก หนึ่งพันสามร้อย เมตร และมีความยาวรวมทั้งสิ้นประมาณ แปดสิบสอง กิโลเมตร กินพื้นที่ต่อเนื่องไปยังบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน หุบเขานี้ประกอบไปด้วยถ้ำขนาดใหญ่มากกว่า แปดสิบ ถ้ำ หาดทราย หน้าผาสูงชัน ที่ราบเต็มไปด้วยหินและก้อนกรวดลดหลั่นกันเป็นขั้นบันได ทัศนียภาพส่วนที่สวยงามที่สุดคือทิวเขาลุปอิสนา ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเดอมิเทอร์ เป็นจุดที่แม่น้ำทาราไหลมาบรรจบกับแม่น้ำพีว่า และกลายเป็นแม่น้ำดรีนา ไหลลงมาเป็นน้ำตกที่ใสราวกับคริสตัล เหมาะกับการทำกิจกรรมล่องแพ อันดับที่เก้า คอปเปอร์ แคนย่อน ประเทศเม็กซิโก หุบเขาที่ลึก หนึ่งพันหกร้อย เมตรเป็นกลุ่มของหุบเขาที่ประกอบไปด้วยหุบเขาย่อยรวม หก แห่ง และแม่น้ำ หก สายไหลมาบรรจบกัน ก่อนจะไหลออกไปทางอ่าวแคลิฟอร์เนีย โดยคิดเป็นพื้นที่รวมกว่า หกหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ในภูมิภาคเซียร่าทาราฮูมาราออกซิเดนทัล ในรัฐชิวาวา ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ภูมิอากาศของคอปเปอร์แคนยอนมีความหลากหลายตลอดทั้งปี ทั้งแห้งแล้งเย็นจัดในเวลากลางคืน มีฤดูหนาวที่ยาวนานแต่ก็มีดอกไม้หายากเบ่งบานในช่วงฤดูฝน และเป็นที่อาศัยของสัตว์ท้องถิ่นหายากใกล้สูญพันธุ์ อย่างหมาป่าและนกหัวขวาน อันดับที่ แปด แกรนด์แคนยอน ประเทศสหรัฐอเมริกา หุบเขาที่มีชื่อเสียงโด่งดังของสหรัฐในรัฐแอริโซนาจนได้รับการยกย่องให้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด แกรนด์แคนยอนเกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำโคโลราโดอย่างต่อเนื่องมานานหลายพันปี และเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาของแผ่นเปลือกโลกที่ยกตัวสูงขึ้น จนเกิดเป็นหุบเขาที่มาพร้อมกับความลึก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร กว้าง ยี่สิบเก้า เมตร และยาว สี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร เต็มไปด้วยรอยแยกระหว่างภูเขาที่ทั้งลึกและชัน จุดที่สวยและลึกที่สุดตั้งอยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติที่อุดมไปด้วยพืชพันธุ์และสัตว์ท้องถิ่นนานาชนิดในแถบนี้ ทั้งสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้มาเยือนเป็นจำนวนมากเป็นประจำ มีกิจกรรมให้ทำมากมาย นอกเหนือจากการชมวิวสวย ยังสามารถพักค้างคืนได้ อันดับ เจ็ด Hells Canyon ประเทศสหรัฐอเมริกา หุบเขาแห่งแม่น้ำสเนกที่ลึก สองพันสี่ร้อย เมตร ลึกกว่าแกรนด์แคนยอนถึง หกร้อย เมตร และลึกที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือระหว่างชายแดนของรัฐไอดาโฮกับรัฐโอเรกอน เป็นระยะทางประมาณ สองร้อย กิโลเมตร นอกจากจะมีภูเขาที่ก่อตัวเป็นชั้นหินที่สลับซับซ้อนแล้ว ในบริเวณนี้ยังมีแหล่งโบราณคดี ภาพวาดบนหินที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการดำรงอยู่ของมนุษย์ในสมัยโบราณ สำหรับนักท่องเที่ยวมีบริการล่องเรือท่องไปตามแม่น้ำ เพื่อชมทัศนียภาพของหุบเขาอย่างใกล้ชิด และยังมีการสร้างเขื่อนเพื่อป้องกันน้ำท่วมรวม สาม แห่งในลำน้ำสเนก อันดับ หก โครกาแคนยอน ประเทศเปรู หุบเขาลึก สามพันสามร้อยห้าสิบ เมตร ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเปรูแถบเทือกเขาแอนดิส เกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำโครกา และจากภูเขาไฟสองลูกที่ปะทุขึ้นมา และเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาจนเกิดเป็นโครกาแคนยอนขึ้นมา ในสมัยโบราณบริเวณนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวอินคาที่มีการเพาะปลูกธัญพืช ปัจจุบันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ประจำท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนกหายาก ขณะเดียวกันในบริเวณโครกาแคนยอนยังมีถ้ำโมเลพุงโกที่มีภาพเขียนสีและหลุมศพโบราณเก่าแก่ตลอดจนน้ำพุร้อนลาคาเรรา อันดับ ห้า โคตาโฮซีแคนยอน ประเทศเปรู อีกหนึ่งหุบเขาในประเทศเปรูตั้งอยู่ไม่ไกลจากโคกาแคนยอน โคตาโฮซีแคนยอน เกิดจากการที่แม่น้ำโคตาโฮซีกัดเซาะภูเขาสูงสองลูก คือโคโรปูนาและโซลีมานาที่มีระดับความสูงกว่า หกพัน เมตร เกิดเป็นหุบเขาที่มีความลึก สามพันสามร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของลุ่มน้ำที่กินพื้นที่ถึง สี่พันเก้าร้อย ตารางกิโลเมตร ที่มีความสำคัญต่อสภาพแวดล้อมและชาวเปรู มีความหลากหลายของระบบนิเวศที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติ สัตว์ และมนุษย์โดยชาวเปรูใช้พื้นที่บริเวณนี้เป็นแหล่งเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรที่สำคัญ เช่นถั่ว โกโก้ และควีนัวเป็นต้น อันดับที่สี่ หุบเขาเสือกระโจน ประเทศจีน หุบเขาลึก สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เมตร มีความยาว สิบห้า กิโลเมตร ตั้งอยู่ระหว่างภูเขาหิมะมังกรหยก และภูเขาหิมะฮาบา ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำจินซา หนึ่งในสามแม่น้ำสำคัญของมณฑลยูนนาน เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่คุ้มครองแม่น้ำขนานสามสายแห่งยูนนาน พื้นที่ต้นน้ำที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก มีตำนานเล่าขานกันต่อมาว่ามีเสือหนีจากการไล่ล่าของนายพรานด้วยการกระโดดข้ามแม่น้ำที่บริเวณหุบเขาแห่งนี้ จึงได้ตั้งชื่อหุบเขาตามเรื่องเล่าต่อๆกันมา บริเวณนี้ยังเป็นที่ชื่นชอบของนักไต่เขาและผู้ชื่นชอบกิจกรรมผจญภัย อีกทั้งยังมีการทำเหมืองแร่ผลึกธรรมชาติอีกด้วย อันดับที่สาม หุบเขาแม่น้ำสินธุ ประเทศปากีสถาน หุบเขาที่เกิดจากการกัดเซาะแม่น้ำสินธุ แม่น้ำสายสำคัญในภูมิภาคนี้ที่มีความยาวถึง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร มีต้นทางอยู่ในทิเบต ผ่านแคว้นแคชเมียร์ของอินเดีย และประเทศปากีสถาน ก่อนจะไหลออกสู่ทะเลอาหรับที่เมืองการาจี ส่วนที่แม่น้ำสินธุไหลผ่านโค้งรอบเทือกเขาแนงกาพาบัต ส่วนต่อขยายทางตะวันตกของเทือกเขาหิมาลัยในปากีสถาน ก่อนที่จะไหลออกสู่ที่ราบปัญจาบ ได้เกิดเป็นหุบเขาที่มีความลึกถึง ห้าพันสองร้อย เมตร ซึ่งนักวิจัยเชื่อว่าการเปลี่ยนเส้นทางไหลของน้ำได้เผยให้เห็นชั้นหินของภูมิภาคนี้ได้อย่างชัดเจน ในทางธรณีวิทยาแม่น้ำสินธุเป็นส่วนหนึ่งของรอยตะเข็บอินดัสยาลุง ซึ่งเป็นจุดตัดในการชนกันของแผ่นเปลือกโลกอินเดียและยูเรเซียตั้งแต่เมื่อราว ห้าสิบ ล้านปีก่อน อันดับที่สอง หุบเขาคาลีกันดาคี ประเทศเนปาล หุบเขาลึก ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตรนี้เกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำคาลีกันดาคี แม่น้ำที่เป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญที่เชื่อมระหว่างทิเบตและอินเดียมาหลายร้อยปี แม่น้ำคาลีกันดาคีนี้เป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำคงคาที่มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาหิมาลัยในเนปาลและภูเขาน้ำแข็งบริเวณใกล้กับชายแดนทิเบตโดยแม่น้ำคาลีกันดาคีได้ตัดผ่านภูเขาสูงสองลูกคือภูเขาดาวลาคีรีทางตะวันตกซึ่งสูงเป็นอันดับเจ็ดของโลกและภูเขาอนนปุระหมายเลขหนึ่งทางฝั่งตะวันออกซึ่งสูงเป็นอันดับสิบของโลกจนเกิดเป็นเทือกเขานี้ขึ้น อย่างไรก็ตามมีความเห็นต่างจากผู้เชี่ยวชาญระบุว่าหากวัดความลึกของหุบเขาโดยใช้ความแตกต่างระหว่างความสูงของแม่น้ำและความสูงของยอดเขาสองข้างหุบเขาคาลีกันดาคีจะนับว่าเป็นหุบเขาที่ลึกที่สุดในโลก อันดับที่หนึ่ง ยาลุงซางโปแกรนด์แคนยอน เขตปกครองตนเองทิเบต ประเทศจีน หุบเขาขนาดใหญ่หรือแกรนด์แคนยอนนี้เชื่อกันว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อหลายล้านปีก่อน และยังเรียกขานกันในชื่อหุบเขาพรหมบุตรและหุบเขาซางโปอีกด้วย โดยนอกจากจะเป็นหุบเขาที่ลึกที่สุดในโลกถึง หกพันเก้า เมตรแล้ว ยังเป็นหนึ่งในหุบเขาที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยความยาว ห้าร้อยสี่ กิโลเมตร ส่วนยาลุงซางโปนั้นเป็นชื่อของแม่น้ำที่มีต้นกำเนิดใกล้กับเขาไกรลาศไหลไปทางตะวันออกแล้วระบายลงสู่ตอนเหนือของเทือกเขาหิมาลัยก่อนผ่านมาทางหุบเขาใกล้กับหมู่บ้านเพ่ยในทิเบต ซึ่งเป็นจุดที่ลึกที่สุด แล้วโค้งรอบภูเขานำจาบาวา ตัดตรงไปยังเทือกเขาหิมาลัยตะวันออก และเมื่อข้ามพรมแดนเข้าไปในประเทศอินเดียที่รัฐอารุณาจัลประเทศก็กลายเป็นแม่น้ำพรหมบุตร การเคลื่อนที่ของแม่น้ำผนวกกับสภาพภูมิอากาศและการกัดเซาะทำให้เกิดเป็นหุบเขา เป็นความมหัศจรรย์อันน่าทึ่งจากธรรมชาติที่งดงามเกินกว่ามนุษย์จะสร้างหรือจินตนาการได้